ก็สวัสดีครับ พามาชมรถ กระบะเทรลเลอร์ครับ โอ้ โหรุ่นนี้ไม่เคยเห็นเลย สีขาว เป็น12ล้อครับ โอ้โห10น็อต เดี๋ยว โอ้ โอ้ ลมแรง โอ้ ลมแรงมากเลย โอ้ ยาง ใหญ่มาก โอ้เป็นสองเพลาครับ สองเพลา ถุงลม โอ้มีโช้คด้วย โอ้ ใหญ่มากเพลา คัสซีใหญ่มากเลยครับนี่ โอ้ ไม่เคยเห็นเลยครับ2ล้อ น่าจะเอามาต่อกระบะเทรลเลอร์ครับ โอ้ด้านหน้าเป็นแหนบครับ แถวเลย3แผ่นเอง ดูระบบ ดูดอกยางครับ ตัวนี้เป็น อย่างนี้เลย นี่นะครับ เบอร์ยางครับ อ่ะรุ่นไหนครับเนี่ยใคร รู้คอมเมนต์มาหน่อยครับ เพลาใหญ่มาก ระบบ เครื่อง ก็อยู่ที่อู่รุนเจริญการช่างนะครับ อยู่ที่บางไทรครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ใครสนใจที่จะต่อรถกระบะเทรลเลอร์แบบนี้นะ โทรมาสอบถามราคาได้ เนี่ย สวยๆเลยครับ คันนี้ก็รอครับนี่ รอคิว อยู่ในอู่ก็กำลังต่อประกอบอยู่ ใกล้เสร็จแล้วครับอีกคันหนึ่ง สวยมาก ครับ ในอู่ครับ นี่กระบะคันนี้ก็รับต่อนะ นี่ครับ สวยมากเลย ช่างก็ พักเที่ยงครับกินข้าว สวยมาก ลมค่อนข้างจะแรงครับ สีสวยมากเลยอะ แต่ก็จะมีรอยหน่อยนะครับ น่าจะยกลงตู้หรือเปล่า หรือว่ายังไง ถ้าไม่ทำสีใหม่ก็เก็บได้นะแบบนี้ สีมุก ขาวมุกสวยเลยนะครับ ถ้าทำสีมุก เพิ่มมุกไปครับ สวยมาก เบอร์ยางก็จะเท่ากันหมดนะ หน้าหลัง คันสีส้มนี่มารีวิวแล้ว น่าจะรอเจ้าของหรือเปล่า ครับ อันนี้รถที่อู่ครับ เดี๋ยวไปดูดิ เขาปั่นน้ำไปไหนเนี่ย โอ้ โอ้นี่ครับระบบ ไฟ โอ้ เล่นแบบนี้เลยอ่ะ โอ้ ท่อใหญ่มากเลยอ่ะ มีตัวนี้ด้วยนี่ เป็นท่อสแตนเลสนะครับ ถ้าเป็นเหล็กก็เรียบร้อยครับเพราะว่าเขาจะเอาไว้อย่างนี้เลย ส่วนมากจะเป็นสแตนเลสหมด โอ้มอเตอร์ ใหญ่มาก ก็พามาอัปเดต ที่อู่ครับ ใครสนใจก็ติดต่อมานะครับต่อกระบะเทรลเลอร์หรือว่า จะ ต่อคันเล็ก ได้หมดครับนี่ หรือว่าสนใจรถอัดฟางนะครับก็ลองโทรมาสอบถามดู รถตีดินก็ รับต่อครับลองโทรมาสอบถามดูครับ ได้หมดครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ส่วนคันนี้ก็ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมนะครับตอน ที่ขึ้นกระบะเสร็จนะครับ มีเวลาก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูบ่อยๆครับคันนี้ ว่าตอนเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะขึ้นกระบะแล้ว ตัวนี้เป็น12ล้อน่าจะช่วงยาวนะครับ กระบะน่าจะยาว ภายในนะ เบาะภายในสวยมากเลยอะ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ